ยังอยู่กับทีมงานผู้ใหญ่สนั่นนะครับผม อยู่กับผมช่องสไตล์PHUVADONครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยครับผม ชมการดันดินปรับหน้าดินครับผม กับอีกคันของทีมงานผู้ใหญ่สนั่นนะครับ ดันด้วยลากด้วยครับคันนี้ มันจะกบร่องเหมืองเก่าด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นร่องเหมือง ดันดินด้วยลากด้วยครับ อันนี้รอย เคลียร์ต้นไม้ออกไปแล้วนะครับ นี้จะเป็นแนวร่องเหมืองเก่าครับ มันจะกบครับ นิวแลนด์หกหกสี่ศูนย์เหมือนกันครับผม ทีมงานนี้ จัดแต่ของใหญ่ครับผม ตู้แอร์ครับผม กับหางเกรดเดอร์หางลากครับผม โอ้คันใหญ่ๆเงี้ยครับดันสะใจดีจัง ก็จะประมาณนี้นะครับ งานปรับพื้นที่ครับผม เตรียมแปลงปลูกอ้อยครับ ส่วนอีกคันก็บูอยู่นู่นนะครับผม แรงๆเลยนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ฝุ่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ได้ตู้แอร์มา ช่วยทำงานแบบนี้ก็ คนขับก็ ปลอดภัยครับผม ไม่ต้องดมฝุ่นมากมายครับ ทำงานอยู่ในตู้แอร์นะครับ มีข้อดีหลายอย่างครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ